สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริวิมลแดงเต็ม รหัส 6710210350 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงกิจกรรมที่ 6 นั่นคือตัวแบบธุรกิจของฉันค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราขอให้ทุกคนทำความรู้จักกับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ โดยซีรีส์เรื่องนี้จะเป็นซีรีส์ที่ถ่ายทำที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และเมื่อละครจบ แต่แฟนคลับไม่จบ หลายๆ คนยังอยากจะมาเที่ยวตามรอยซีรีส์ เราจึงได้ทำการทำธุรกิจ Old Town in the Scene นั่นคือการเที่ยวตามรอยซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองค่ะ และทริปทัวร์ของเรานะคะจะเป็นการเที่ยวตามรอยฉากต่างๆ ในซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอทั้งนั้นเลยค่ะ โดยที่ลูกค้าสามารถเลือกและ adapt แผนการเที่ยวได้ตามความสะดวกและความต้องการของตัวเองได้เลย และจากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์กลุ่มลูกค้าทั้งหมด 8 คนนะคะ จะได้เนื้อความดังนี้ค่ะ กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ที่จะซื้อทัวร์ของเรา ส่วนใหญ่จะเป็นแฟนคลับของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนั่นเองค่ะ ส่วนลูกค้าจะซื้อเพราะอะไร ส่วนใหญ่ลูกค้าต้องการไกด์นำเที่ยวเพราะว่าตนเองไม่รู้เส้นทาง แล้วซื้อทำไม ลูกค้าส่วนใหญ่จะตอบว่าต้องการความสะดวกสบายไม่ต้อง plan ทริปเอง และด้วยความที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตเนี่ยมันใหญ่มากๆและซับซ้อนมากๆ การที่ไปโดยที่ไม่รู้ ก็อาจจะทำให้การเที่ยวล่าช้าไปได้อีก แล้วก็ไม่สามารถเก็บได้ครบทุกที่ค่ะ และอะไรที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อทัวร์กับเรานะคะ 1 เลยก็คือเป็นการรีวิวจากลูกค้าที่เคยใช้บริการมาแล้ว 2 ก็คือซีรีส์ที่ทำให้คนได้รู้จักย่านเมืองเก่าภูเก็ตมากขึ้น และช่วงที่มีลูกค้ามาซื้อบริการทริปทัวร์ของเรามากที่สุดจะมีอยู่ 2 ช่วงหลักๆ นั่นก็คือช่วงปิดเทอม เพราะว่าปิดหลายวันสามารถเที่ยวได้หลายที่ แล้วก็หลายวัน 2 ช่วงเทศกาลของจีน ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลกินเจ เทศกาลวันตรุษจีน ลูกค้าจะให้เหตุผลว่าจะได้กลิ่นอายของซีรีส์มากขึ้น และจากการสัมภาษณ์นะคะ เราจะพบว่าช่องทางที่ลูกค้าใช้จองมากที่สุดเนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชัน trip.com ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นรีวิวและคำแนะนำของลูกค้าค่ะ โดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะแนะนำว่าแผนเที่ยวดี อาหารที่ไกด์พาไปอร่อย ไกด์สุภาพ แล้วก็จะมีคำที่คอยแนะนำนั่นก็คือควรมีสถานที่อื่นนอกจากในย่านเมืองเก่าด้วยค่ะ เพราะว่าในซีรีส์เนี่ยไม่ได้มีแค่ย่านเมืองเก่าอย่างเดียว ยังมีแหลมพรหมเทพอีกที่ว่าเป็นจุดไฮไลท์ของซีรีส์เลยที่ควรจะต้องไป ลูกค้าจึงอยากแนะนำว่าให้เพิ่มจุดนี้เข้าไปด้วยค่ะ จากการทำแบบสำรวจนะคะ เราจะได้ BMC ใหม่ดังนี้ค่ะ 1 นั่นก็คือกลุ่มลูกค้าหลักที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือแฟนคลับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ 2. แผนการท่องเที่ยว ไกด์นำเที่ยว มีตากล้องในการถ่ายรูปเป็นสิ่งที่ลูกค้าจะได้ อันนี้ยังเหมือนเดิมค่ะ 3. ช่องทางติดต่อยังเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ แต่เพิ่มในการเข้าไป Active ในช่องทางของแอปพลิเคชัน trip.com มากยิ่งขึ้น และ 4 นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้า จากที่เราได้ทำการอ่านรีวิวของลูกค้าเนี่ย พบว่าลูกค้ามักจะรีวิวว่าไกด์ดีมาก ไกด์สุภาพมาก ไกด์น่ารักมาก เราจึงเน้นย้ำไปเรื่องของการบริการ นั่นก็คือมารยาทของไกด์นำเที่ยวค่ะ แล้วก็ยังจะมีการเพิ่มรูปภาพเปรียบเทียบสถานที่จริงๆกับในซีรีส์ค่ะ และต่อไปนะคะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ อันนี้จะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือมาจากการขายทริปทางแอปพลิเคชัน trip.com แล้วก็การขายทริปผ่านทางโซเชียลมีเดียของบริษัททัวร์ แล้วก็การทำโซเชียลของบริษัททัวร์ค่ะ ส่วนกิจกรรมหลักๆนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มจากเดิมที่ไม่มีการไปเที่ยวที่แหลมพงเทพไปเป็นไปเที่ยวที่แหลมพงเทพปิดจบตอนสุดท้ายค่ะ ส่วนทรัพยากรหลักอันนี้เราจะเป็นเหมือนเดิมเลยค่ะ นั่นก็คือมีไกด์มีตากล้องมีสถานที่ แล้วก็ 8 นะคะ พันธมิตรของเราจะเป็นร้านอาหาร ร้านของฝาก ตากล้อง แล้วก็โรงแรมในย่านโอทาวค่ะ ส่วนโครงสร้างต้นทุนนะคะ อันนี้เราจะเพิ่มโครงสร้างต้นทุนไปในเรื่องของการทำโฆษณาผ่านทางแอป trip.com ค่ะ เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่าลูกค้าเนี่ยจะมองเห็นเรา แล้วก็ซื้อทริปของเราผ่านทางแอป trip.com มากที่สุดค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะสรุปได้ว่า BMC ฉบับใหม่ของเราเนี่ยจะต่างจากฉบับเก่าตรงที่ว่ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ผ่านการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับกลุ่มลูกค้าของเรามากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ
ใครแล้วเลยจะรู้ความรัก แม้แรกเจอต่างคนไม่รู้จัก แต่ปักใจเพียงครั้งเดียว ติดในใจชั่วกาล